บรรยากาศของงานบางกอกน้อยเฟสติวัลครั้งที่ ห้า ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาศิริราชครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ผมมางานบางกอกน้อยเฟสติวัลครั้งที่ ห้า นะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบเก้า พอดีนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วยังทันสะดวกก็ขอเชิญนะครับ ของกินอร่อยมากมายเลยทีเดียว ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วนะครับ ผมหาซื้อของกินแล้วก็หาที่หลบฝนสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เรือ ไมล์สมาร์ทเฟอร์รี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ ข้ามเรือมาศิริราชวังหลัง บริเวณนี้ก็คือสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา โรงพยาบาลศิริราช หรือว่าท่าเรือรถไฟนะครับ งานก็จัดโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล จะเข้างานก็ปกตินะครับ สวมหน้ากากอนามัยตรวจวัดอุณหภูมิ ที่เราเรียกกันว่าวังหลังเนี่ยก็คือ กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับ พระนามเดิมก็คือทองอิน เอ่อ ง่ายๆก็คือเป็นหลานน้าของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าอายุห่างกันไม่เท่าไหร่นะ เกิดในสมัยพระบรมโกศ เป็นตำแหน่งวังหลังองค์สุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นองค์เดียวของยุครัตนโกสินทร์นะครับ ต่อมาก็ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้คลองบางกอกน้อยนะครับ ส่วนสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับ บางคนอาจจะนึกถึงฉากในหนัง เอ่อ เรื่องคู่กรรมนะครับ โกโบริ หลังสงครามโลกครั้งที่สองก็มีการสร้างอาคารใหม่นะครับ สถานีรถไฟธนบุรี เดี๋ยวนี้เขาตัดต้นทางอยู่ที่บางกอกน้อย เราเคยทำคลิปนะ ตอนเด็กๆผมเคยนั่งรถไฟไปกาญจนบุรีนะครับ สองสามครั้ง ลูกเสือบ้างไปเที่ยวบ้าง จำไม่ได้นะครับว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ ข้างหลังก็เป็นหัวรถจักรไอน้ำนะครับ ข้างหลังก็เป็นตัวอาคารเดิมของสถานีรถไฟธนบุรีนะครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จำลอง แล้วก็มีเวทีการแสดงนะครับ ดนตรีบางกอกน้อยเฟสติวัล วิถีไทยตามแนววิถีใหม่ ก็แนะนำพวกของดีบางกอกน้อยนะครับ ขันลงหินบ้านบุ เอกลักษณ์ภูมิปัญญาแห่งงานฝีมือ ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ หัตถกรรมเบญจรงค์ไทย ผ้าเขียนลายผ้าใยกัญชง งานบางกอกน้อยเฟสติวัลเนี่ยผมเคยมา น่าจะไม่ได้จัดทุกปีนะครับ ครั้งก่อนก็มนรักบางกอกน้อยก่อนโควิดอีกนะครับ สามสี่ ปีที่แล้ว งานเนี่ยจะมีตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สามทุ่มนะครับ ไฮไลท์ของงานก็คือร้านของกินอร่อยแล้วก็ราคาถูกนะครับ จาก ย่านบางกอกน้อยนะครับ ขออภัยที่ ช่องเราเป็นสายเดินมากกว่านะครับ ไปถ่ายของกินอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยเป็นไปคนเดียว ซื้อของกินแล้วก็ฝนตกด้วย แล้วเขาก็มีเนี่ยนะครับ Night at the Museum นะครับ ต้องเข้าคิวกันเลยทีเดียวนะครับ บัตรราคา ห้าสิบ บาทเคยเข้าไปชมกันไหมฮะ พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน ก็เลยไม่ได้เข้าไปชม แล้วเขายังมีการแสดงดนตรีศิลปินนะครับ มีภาพยนตร์กลางสวน เห่เรือพระราชพิธี แล้วเจ้านี้นะครับ คนเยอะมากเลย ผมแอบเห็นนะ พวกพยาบาล แล้วก็นักศึกษาแพทย์ เอ๊ะ เขาถือถุงเนี่ยกันทุกคนเลยนะครับ ปลาไข่ทอดก็เลยไปเข้าคิวซื้อบ้าง ก็อร่อยมากเลยนะครับ เจ้าเก่าหลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดละครธรรม ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ อร่อยทีเดียวนะครับ อันนี้ หกสิบ บาท เจ็ด ตัว มี สามสิบ บาท สาม ตัวเนี่ยนะครับ ปลาจะตัวใหญ่ แล้วก็มีจัมโบ้ หนึ่งร้อย บาท สิบสาม ตัว อย่างอื่นก็มีเคบับมาล่า ส้มตำข้าวหมกไก่ ทับทิมกรอบ ขนมเปียกปูน ถ้าใครอยู่แถวศิริราชนี่ก็คงจะรู้จักนะครับ หลายเจ้าเป็นเจ้าดังของย่านนี้ น้ำก็ สิบ บาทเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวนี้หลายๆที่ก็ทำแบบนี้นะครับ ตอนเข้ามาเขาจะมีสติกเกอร์ให้เราติดใช่ไหมฮะ เวลากลับไปก็เอาสติกเกอร์เล็กๆเนี่ยมา ให้เราติดว่าชอบไม่ชอบอะไร ร้านค้าการแสดงบนเวทีนะครับ ดูอันแรกที่เป็นร้านค้าเนี่ยนะครับ แสดงว่าคนประทับใจในร้านค้าอาหารอร่อยนะครับ คือแปะกันแน่นทีเดียวนะครับ ถ้าใครมาทันก็เชิญได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ